ดีเจแมนโพสต์ภาพสุดท้ายกราบเท้าแม่ก่อนถูกฟ้องคดีฉ้อโกงเตรียมคุมตัวเข้าเรือนจำผิดก็ว่าไปตามผิดสำหรับคู่สามีภรรยาดีเจแมนพัฒนพลกับใบเตยสุธีวันหลังถูกสำนักงานคดีพิเศษแจ้งคำสั่งฟ้องต่อศาลอาญาในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกให้แจ้งโดยประกาศแพร่ข่าวด้วยสื่อออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอันเป็นความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนเมื่อช่วงเข้าวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยลุกชาญวิทย์ทวีสินน้องชายและเป็นผู้จัดการส่วนตัวของใบเตยได้ยื่นเงินสด ห้า ล้านบาทพร้อมยื่นคำร้องขอติดกำไลเอ็มเพื่อขอประกันตัวพี่สาว ด้านป๋อง พิมแขกุญชรณอยุธยานักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นแม่ของดีเจแมนได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวโดยใช้เงินสด หนึ่งแสน บาทพร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไลเอ็มเช่นเดียวกันซึ่งขณะนี้ทั้งสองคนอยู่ระหว่างรอฟังคำพิจารณาของศาลว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่ ทั้งนี้ก่อนหน้าที่ลูกทุ่งสาวชื่อดังใบเตยจะเดินทางเข้ารับฟังคำสั่งฟ้องคดีเจ้าตัวได้แชร์บทความให้กำลังใจผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัวระบุข้อความว่าจงขอบคุณตัวเองทุกวันการขอบคุณตัวเองคือการตระหนักในคุณค่าตัวเองเป็นวิธีการที่เราจะใช้เพื่อบอกรักตัวเอง ขอบคุณนะที่ตื่นขึ้นมาในทุกวันขอบคุณนะที่ผ่านเรื่องราวต่างๆในวันนี้มาได้ขอบคุณที่แม้เหนื่อยแต่ก็ไม่เคยหยุดพยายามขอบคุณที่ทำเพื่อตัวเองและคนที่รักขนาดนี้ ส่วนในอินสตาแกรมส่วนตัวดีเจแมนได้โพสต์ภาพตนเองก้มกราบเท้าคุณแม่ป๋องพร้อมเขียนแคปชั่นว่าศัตรูภัยพานวินาศสันติท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวมากมาย ล่าสุดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอมรกุศลทนายความของดีเจแมนและใบเตยแจ้งว่าศาลมีคำสั่งคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยจำเลยที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า ที่ได้ยื่นประกันในวันนี้ขั้นตอนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวดีเจแมนพร้อมผู้ต้องหารายอื่นๆไปฝากขังที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพส่วนใบเตยไปฝากขังที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงกรุงเทพขณะที่จำเลยที่สี่และหกในวันนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัว ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ